ไฟมันตัดอะไรของมันนักหนาวะเนี่ย ชอบจริงๆนะกระตุกเอาไฟเนี่ย แบบดับไม่ใช่ดับนานนะเว้ยแบบดับแป๊บเดียว เหมือนมึงแค่สับเปิดอะ ถ้าไฟมันน้อยเกินไปอะไรอย่างงี้เหรออะไรกระตุกก็ไฟใช่ไหม ไอ้พวกตู้ยงตู้เย็นมันดึงเอาเยอะๆใช่ไหมฉลาดดี เหลือเชื่อ รู้อะไร ฮ่า เซ็งว่ะ <coughs> มาต่อครับ เรื่องเวลใช่ไหมเมื่อกี้ นะครับ ให้มาเวลที่ก่อนนี้นะถ้าผมแนะนำเลย นี่ไอ้ก่อนนี้ นะครับ เพราะมันจะมีพวกปลามิติเยอะเนาะ เรามาเวลที่นี่นะ สำหรับคนที่จะเวลนะตรงนี้เลย